Art. Art. I love art. Music.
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 We love music.
We love music.
Now I'm going to make things a little bit harder.
สวัสดีครับ วันนี้ครูไก่นะครับ จะพานักเรียนทุกคนไปเรียนวิชาดนตรีศิลปะ เรื่องวรรณะสีอุ่น วรรณะสีเย็นนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้านะครับ ครูผู้สอนครูโยวฤษาเลิศสิริ และครูไก่อดิศักดิ์ประกอบธรรมครับ วรรณะของสีคืออะไรนะครับ วรรณะของสีคือสีนะครับที่ทำให้มีความรู้สึกร้อนหรือเย็นโดยวงจรสีนะครับ จะมีสีร้อนเจ็ดสีและสีเย็นเจ็ดสีนะครับ ซึ่งแบ่งที่สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นได้ทั้งสองวรรณะนะครับ แบ่งออกเป็นสองวรรณะนะครับ คือวรรณะร้อนนะครับ วรรณะร้อนนะครับ หรือเรียกอีกอย่างนะครับ เรียกว่าวรรณะอุ่นก็ได้นะครับ แล้วก็วรรณะเย็นนะครับ นี่นะครับจะเป็นวงจรสีนะครับ ระหว่างวรรณะสีเย็นและวรรณะสีร้อนหรือวรรณะอุ่นนะครับ นักเรียนเห็นเส้นแบ่งนะครับ ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงนะครับ หมายความว่าสองสีนี้นะครับ ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วง สามารถเป็นได้ทั้งสองวรรณะนะครับ ก็คือวรรณะสีเย็นและวรรณะสีร้อนหรือวรรณะอุ่นนะครับ เมื่อสีม่วงนะครับ ไปอยู่ในวรรณะสีเย็นนะครับ ก็จะเป็นวรรณะเย็นนะครับ เมื่อสีม่วงไปอยู่ในวรรณะสีร้อนนะครับ ก็จะเป็นวรรณะร้อนหรือว่าวรรณะอุ่นนะครับ เช่นเดียวกันกับสีเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับ สีโทนร้อนนะครับ หรือวรรณะอุ่นนะครับ จะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ ก็จะเป็นสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสีโทนเย็นนะครับ หรือว่าวรรณะเย็นนะครับ จะเป็นสีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน สีเขียว สีเขียวเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับวรรณะสีอุ่นนะครับ วรรณะสีอุ่นนะครับ หรือวรรณะร้อนนะครับ หมายถึงชุดสีที่ประกอบด้วยสีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง วรรณะสีอุ่นนะครับ ให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดนะครับ ความสนใจได้ดีนะครับ โครงสีอุ่นนี้นะครับ สภาพโดยรวมจะมีความกลมกลืนของสีมากนะครับ ควรมีสีเย็นมาประกอบบ้าง ทำให้ภาพมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างสีนะครับของวรรณะสีอุ่นหรือวรรณะร้อนนะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับของวรรณะสีอุ่นนะครับ ที่ให้ความรู้สึกร้อนแรงนะครับ ต่อไปนะครับ ภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นให้ความรู้สึกที่อบอุ่นนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นนะครับที่ให้ความรู้สึกร้อนแรงนะครับ ต่อไปนะครับ ภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นนะครับ ที่ให้ความรู้สึกรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ สว่างไสวนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นนะครับที่ให้ความรู้สึกรุ่งเรือง อบอุ่น สงบเยือกเย็นนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นนะครับ ที่ให้ความรู้สึกแห้งแล้งนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับวรรณะสีอุ่นนะครับ ที่ให้ความรู้สึกหิว น่ารับประทานนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวรรณะสีเย็นนะครับ วรรณะสีเย็นนะครับ ประกอบด้วยสีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงินนะครับ และสีม่วง ส่วนสีอื่นๆนะครับ ถ้าหนักไปทางสีน้ำเงินและสีเขียวก็เป็นวรรณะสีเย็นดังเช่น สีเทา สีดำ สีเขียวแก่ เป็นต้นนะครับ จะสังเกตนะครับได้ว่าสีเหลืองและสีม่วงนะครับ อยู่ทั้งวรรณะสีร้อนและวรรณะสีเย็นนะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มวรรณะสีร้อนก็ให้ความรู้สึกร้อน และถ้าอยู่ในกลุ่มวรรณะเย็นนะครับ ก็จะทำให้ความรู้สึกเย็นไปด้วยนะครับ สีเหลืองและสีม่วงนะครับ จึงได้เป็นทั้งสองวรรณะนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างสีของวรรณะสีเย็นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับของวรรณะเย็นนะครับ วรรณะสีเย็นนี้นะครับให้ความรู้สึกที่เย็นสบายนะครับ ส่วนภาพต่อไปนะครับจะเป็น ความรู้สึกสดชื่นนะครับกับวรรณะสีเย็นนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับวรรณะสีเย็นนะครับให้ความรู้สึกที่ สงบเยือกเย็นนะครับ ต่อไปนะครับภาพนี้ วรรณะสีเย็นให้ความรู้สึกที่เยือกเย็นวังเวงนะครับ ต่อไปนะครับวรรณะสีเย็นให้ความรู้สึกที่สงบเศร้าน่ากลัวนะครับหรืออ้างว้างนะครับ ต่อไปนะครับภาพนี้วรรณะสีเย็นนะครับที่ให้ความรู้สึกเครียดเป็นกังวลนะครับ ต่อไปนะครับภาพนี้วรรณะสีเย็นกับความรู้สึกที่ให้ความรู้สึกสะอาดนะครับ ต่อไปนะครับ สรุปบทเรียนนะครับวรรณะสีนะครับคือ การแยกคุณลักษณะของกลุ่มสีประกอบไปด้วยวรรณะสีอุ่นหรือวรรณะร้อนนะครับกับวรรณะสีเย็น ที่ให้ความรู้สึกร้อนและเย็นนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัดนะครับแต่ละกลุ่มให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์เช่นตื่นเต้นร่าเริงแสดงถึงความอบอุ่นจากแสงแดดในเวลากลางวันหรือให้ความรู้สึกเย็นสบายนะครับผ่อนคลายในเวลากลางคืนสามารถนำมาสร้างสรรค์และ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในงานทัศนศิลป์ได้เป็นอย่างดีนะครับ อืมต่อไปนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าสวยใช่ไหมครับ สวยใช่สวยใช่ไหมครับ อ่าต่อไปนะครับวันนี้ครูไก่นะครับจะให้นักเรียนนะครับทำงานชิ้นนี้กันนะครับ โดยนะครับจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับก็คือจะมีพู่กันระบายสีน้ำนะครับ และ กระดาษวาดเขียนวิชาศิลปะนะครับแล้วก็สีน้ำแล้วก็ดินสอนะครับ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมกันแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อ่านะครับนักเรียนขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับเอาดินสอนะครับ มาร่างนะครับเป็นรูปต้นไม้นะครับให้มี ลำต้นนะครับแล้วก็มีกิ่งก้านไว้นะครับดั่งในคลิปตัวอย่างนี้นะครับ อ่า ขั้นต่อมานะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้พู่กันนะครับ จุ่มสีน้ำนะครับ ที่เป็นอยู่ในวรรณะอุ่นนะครับ หรือว่าวรรณะร้อนนะครับ ค่อยๆระบายนะครับ อย่างในคลิปที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า แล้วต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ใช้พู่กันนะครับ จุ่มสีน้ำนะครับ ที่อยู่ในวรรณะเย็นนะครับ มาระบายนะครับ อย่างตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ แล้วก็รอจนแห้งนะครับ แล้วก็ใช้สีดำนะครับ จุ่ม ใช้พู่กันจุ่มสีน้ำสีดำนะครับ เอามานะครับ ระบายต้นไม้นะครับ กิ่งไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน อ่ะ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำงานชิ้นนี้นะครับ โดยเขียนชื่อเรื่องว่านะครับ ต้นไม้สองฤดูนะครับ แล้วก็นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ส่งในลิงก์ส่งงานของวิชาศิลปะนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปนะครับ ครูนะครับจะมาทวนนะครับว่า วรรณะอุ่นนะครับ หรือวรรณะร้อนนะครับ จะมีสีเหลืองนะครับ สีส้มเหลือง สีส้ม ส้มแดง สีแดง สีม่วงแดงนะครับ และวรรณะเย็นนะครับ จะมีสีม่วง สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีเขียวน้ำเงิน สีเขียว สีเขียวเหลืองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ